ครับผมการห่อข้าวต้มโยนการกล้วยครับผม อ่ารีวิวให้เบิ่งการมะพร้าวครับผมให้เบิ่งอีกรอบครับ
การข้าว
เป็นสูตรของคุณพ่อบุญเลี้ยงครับผมอ่าพอกันในตลาดเขียว อำเภอกาบเชิงครับผมเยื้องเทศบาลครับผม ครับผมลีลาเพิ่นเอ้ยสูตรนี้เด็ดครับผม อ่า ห่อได้งามนำครับ ครับก็มืออาชีพแล้วครับผมเป็นมืออาชีพเลยก็ว่าได้ละอ้าว
ขายผู้เดียวในบ้านนั้นดูว่าอาชีพเลยเลย
ขายผู้เดียวครับผม ในบ้านนี่เพิ่นว่า
ในอำเภอเสือก
ในอำเภอกาบเชิง
แต่เบิ่งรถมืออื่นมีคนซื้อของคนอื่น อยู่แต่เจ้านี่ล่ะ
ซื้อที่เจ้านี้บ่ อืม ครับผมพูด
คนก็เศร้าหอไปซื้อแล้วหลายเจ้า
สู้บ่ได้
เห็นขายดีก็ทำตามใช่ไหมครับ
นี่ก็ทิ้งขายดีก็ทำตามเดินขายบ่ได้
มันขายไปได้ ก็สูตร
อ่าเขามากินเบิ่งมือหนึ่งเขาก็เศร้าแล้ว
อ๋อครับ
หลุดไปบ่ได้
อืมสูตรไปบ่ได้แล้ววะเรา เบิ่งเอาที่นะครับผมว่านี่ครับผมของเราลีลา
เนาะ นี่นี่ครับ
ห่อข้าวต้มโยนครับผมนี่แหละครับผมเอามาให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนึง อ่าเราก็สิมัดจังไดเบิ่งนะครับปุ๊บปุ๊บ เอาเอา ถ้าเป็นบ้านเฮาเขาเอิ้นข้าวต้มข้าวต้มข้าวต้มก้านกล้วยถ้าเป็นภาคกลางเอ่อก้านพร้าว
การข้าว
ถ้าเป็นภาคกลางนี่สิเอิ้นข้าวต้มไอ้ข้าวต้มโยนครับผม
อันนี้ข้าวต้มมัด
นั่นการกล้วย
เวลาไปวัดไปยังเขาก็จับหาง จับหางกันกันกันมะพร้าวนี่โยนเออเขาเรียกว่าข้าวต้มโยนครับผมเฮ็ดบุญเฮ็ดหยัง
นี่ไงเดี๋ยวมันไม่นาวเราเอานี่เลย มะกรูดเอง
มะกรูดเนาะ
มะกรูดเอามะกรูดจุดลง
เดี๋ยวเราเบิ่งคุณพ่อฮออีกจักจักอันไอ้จักอันสองอันแล้วเราค่อยไปเบิ่งคุณอ่าคุณแม่ทองศรีครับผม
ขาด ขาดน้ำตาล
ห่ออีกจักรอบ
น้ำตาลยังไง
น้ำตาล
นึงเนาะครับเนาะ
ดูได้ไง
ให้หนารถน่ะนะ หรือวันไปยายนั่ง
อ๋อ
เอาถุงมาเลย
น้ำตาลน่ากินมาก
โอ้สวยงามครับผม สามารถอ่ามื้อ
น้ำตาลกิโลหนึ่งเสียหมดเลยเนาะ
อ่าเราสิขายอยู่ตลาด
อืม จะพอไหม
เขียวกาบเชิงนี่สิขายวันจันทร์ครับผม
โอ้อะโอ้ของใหม่นะ
ทุกๆวันจันทร์กับวันศุกร์ครับผมก็ไปหาซื้อจับจอง
กิโลหนึ่ง
ส่งเข้าเมืองก็ได้ไปกินอยู่เมืองก็ได้
ได้ครับ ครับผม
วันศุกร์คือกัน
ส่งเข้าเมืองวันศุกร์ครับผมจักยุ่งไรดอกบ่ฮู้นำตัวนี้
อยู่หลังโรงพยาบาล
หลังโรงพยาบาลครับโอ้ เราก็
เมื่อกี้เมื่อกี้ก็โทรมาจากเมือง
Delivery ครับผม Delivery ครับผมโอ้ เราส่งไปให้ ยังก่อเคลื่อนตลาดนี่ยังครับ
ลาดหอม
ร้านละก็เหาะร้าน
อ๋อร้านข้าวหอมครับผมอยู่สุรินทร์ครับ
ร้อย
อืม ครับอ๋อ บรรยากาศก็คือเก่าครับผมเช่นเก่าเช่นเคยบรรยากาศรอบทิศทางเฮา เดี๋ยวจะเพิ่ม
ติดไหม
อืมถ้าพูดกับตำสมอยู่ครับผม
หน่อยกูกูเผ็ดไหม
เออ อ่าเอาเอาหายไป
เนาะอยู่ไหนข้างบนครับ
เบิ่งอีกจักรอบหนึงครับผม
โอ้มันต้องตำ
เอาทางไหนขึ้นครับพ่อ
เอาทางหลังมันขึ้น
ทานเลย
หักทางหลัง
เอาทางท้องขึ้นนะ
หักหลังป้าบขึ้นเลย
คอมเลย
อ๋อ ทางหลังปรับขึ้นครับผม
ใหญ่การมันหัก
ไม่เผ็ด
อืมหาที่
หักพับขึ้นมาลงมาอีกนี่หักเข้ามาอีกรอบ
จะมีคนเลย
อืมอ่า
มาโรยเขานิดนึงยิบนึง
มันไม่
โรยเขานิดนึง
เอาไปเร็วกินละ
งานเราก็ประมาณ
เดี๋ยวออกรายละเอียดมันใส่กล้วยลง
อืมขึ้นมา
กล้วย สองชิ้น
ครับ กล้วยสองสิ้น
โรยเขาลงโป๊กอีกนิดนึง
อืม
ยิบนึงอีก
สีสันครับสีสัน
เพื่อนนี่อ้อมหนูอ้อมหนู
ไหนนะอันนั้นอยู่ไหนเมื่อกี้
พอแล้ว
พอแล้วอ่านี่นะครับ
เดี๋ยวแล้ว
อ่า นี่แหละครับผมอธิบายไปพร้อมครับผม สำหรับสูตรการห่อข้าวต้มโยน
เอาไว้มันเขามันเหี่ยออกมากันโรยใส่ไม้ก็ได้
มันเหี่ยออกมาแล้วโรยใส่ไม้ครับเพิ่นว่า แต่ผมเป็นพ่อบุญเลี้ยงครับแม่ทองสีครับผมพ่อแท้ๆไม่แท้ๆแล้วครับนี่
น่ากิน สีสันน่ากินมาก เลยครับ
นั่งมาน้อง
ครับผม
เหมือนกันมามาทอง
ครับครับครับท่านเดี๋ยวถ่ายคุณพ่อกับคุณแม่ก่อน
ครับ
ห่อข้าวต้มก่อนเอาเลยครับ โอ้โหแซ่บไหมท่านแซ่บบอ
อร่อยมากเลยท่าน
สุดยอดครับท่านมันเป็นอะไรที่สุดยอด
อร่อยอร่อย
เกี่ยว
อ่าละพันละครับผม
เกี่ยวเกี่ยวลง
เก็บเกี่ยวเอาครับผมเกี่ยวโอ้ศิลปะครับผมผมลองห่อแล้วครับผมห่อบ่ได้ห่อบ่เป็นคือเราเลย
ต้องมัดดอก
ต้องมีศิลปะอารมณ์
มีออมหนูออมหนูไปกินล่ะที่แห้ง
ครับ
มีออมหนู เข้ากระไรตัวน่ะ
อ้อมหนูเขาก็จะมออยู่ตัว
ได้ดูไหมใส่
นั่นคือเขาอย่าง
ยัง
ยังห่อข้าวต้มแล้วคน
บอกอ๋อ
ไป
แดง
เขาไปกินได้เนี่ยว่าไม่คนกินหรอก
กิโลนั้นออมหนูว่ามีคนกินน่ะ
ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
นี่น้ำตลับนี่
แต่มันแน่นมันก็
ก้น
เอาเลย
สิแซ่บ
ก้นก็มีก้นเนี่ย
แต่ให้มันหลวมคือตลาดเขาเห็ดนั่นมันว่าทั่วไปมันบ่แซ่บ
อ๋อแต่แต่รวมบ่แซ่บครับเราวะ
ครับมื่อนี้มันเก็บฉากบางตอนอยู่สวนเกษตรพอเพียงหน้า
ต้องให้มันแน่น
ครับผม
ของ บ้านน้องครับ มันจะเป็นฉากไปประกอบในหนัง ในหนังเรื่องเบาบ้านดูตะกี้ครับ
ครับ
ตัดต่อไว้อยู่แต่ว่าบ่ทันแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับข้าวต้มโยนครับผมอืม
ก็คือมันจะเก็บฉากบางตอนอันไหนมันบ่สมบูรณ์แบบก็มาถ่ายใหม่
เดี๋ยวก็ไปเบิ่ง
ครับผม
การห่อข้าวต้ม
ครับมื่อนี้ก็
ใบบกพะอ้อยการ
ชิมแล้วก็
การใบกล้วยครับ
ไปถ่ายต่อเลยใช่ไหม
ที่เหลือถ่ายตอน
ผมสูตรแม่ทองสีครับผมไปเลยครับ
ครับ
โอเคโอเคไหน
กองนี้กองเดียวมีแต่กองสองกองหลายกอง
สิเบิ้ลแล้วเออเนาะนี่ครับผมสำหรับ
หลายกอง
ข้าวต้มกันใบกล้วยครับผมอ่าเอาจังไดครับคุณคุณแม่ทองสีครับ
เลือกเขาเขาเข้าไหม
คุณแม่แต๋วครับผมจังไดครับ
คุยกับเขาแล้วบอก
น้องคุยเดี๋ยวคุย
อธิบายน้ำด้วยครับด้วยครับคุณแม่
อืมเป็นจังซี่
เฮ็ดจังไดครับจังสี่ จังไดน้อหายให้ไปตรง
เออเฮ็ดไม่ต้องเฉียงเฉียงมันจะงาม
ใบตองเฉียงๆแล้วก็ใส่กล้วยอ่า
ใส่กล้วย
นี่อ้อมหนู
ใส่กล้วยแล้วก็ใส่
มาน้องอ้อมหนูมาน้อง
ไปเลยนั่นนั่นนั่นกระตุกปุ๊บ
นี่นี่นี่ ท่านวะท่านวะออมหนู
ครับ
แม่นบ่ล่ะนั่นนั่นเต
แม่นเออ
อ่า ห่อใบตองกล้วยครับผมเอาเขา คือบอกนำ
เขา กับเขาใส่แล้ว
เขาเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็ก็บอกตัวที่สองก็เลยครับ ตัวดีอ้าว ห่อล่องๆไปก่อน
เห็นไหม
ครับเป็นบ่ครับเออเสร็จจอยถ้าเราก็เอาตอบมัน
แล้ว
นี่นุ่งมาใส่
ไว้ สามอันจังมันมันเป็น
มา
โน้ถือบัว
ห่อมันบ่
บอก
มา
หายหายอ่า สามอันมันเป็นห่อครับผมป้าโอ้สมสมสมแมนครับแมนแมนแมนโอ้นี่
มันเป็นที่
ศิลปะศิลปะ
เอาตอกมัด
ขวด อืมเบิ่งไม่เสร็จ
พอกันได้ครับผมตลาดเขียวอำเภอกาบเชิงครับผมเยื้องเทศบาลอำเภอกาบเชิง อาจจะอยู่ข้างหน้าก็ได้ครับผมอยู่ข้างหน้า อยู่ข้างหน้าโรงเรียนกาบเชิงมิตรภาพครับผม อยู่ทางเขาโรงเรียนกาบเชิงวิทยาครับ หาซื้อกันได้ครับผมวันจันทร์กับวันศุกร์ครับผม เป็นตลาดผักปลอดสารครับ อ่าถ้าผู้ใดรักสุขภาพก็หาซื้อได้ครับเด้อครับเด้อ
บักเขือหลายๆหั่นล่ะบ่นบัก
จะไปขายหนังมาอื่น
ครับมื้ออื่นก็สิไปถ่ายทำหนังหม้องนั่นแหละครับผม
เขือหลายๆ
เสื้อประมาณทีไปเลยไหม อืม
ใส่เรื่องหาก็ได้ว่าถ่ายนั่นก็ใส่นั่น
สมบูรณ์แบบครับผมสมบูรณ์แบบสวยครับผม
ลองดูตำราก่อนนะ
อืม
อ่า
อย่าลืมไปทายอ่ะบอกผู้ช่วยให้เด้อ
ผู้ช่วยใส่
ผู้ช่วยนั่นล่ะมันอยากตายนั่น
หนังนะ
อืม
ถ่ายหนังได้
มันใหญ่บึงนี่ตัว
ใส่นางอะไรเนาะ
โอเคโอเคเดี๋ยวไปถ่ายผู้ช่วยให้ผู้ช่วยมาซื้อกันเลยเนาะ
ด้วยเลย
ผู้ช่วยบ้านน้อยลมเย็น
ด้วยเลย
ให้ผู้ช่วยมาซื้อกันเลย
อ้าวผู้ใดนี่แม่นแห้งบ่เนี่ยนะมื้อนั้นเปิดเห็นนะบอกว่าเปิดเบิ่งของกาบเชิงเบิ่ง
อืม
นั่นก็เบิ่งเทเรียเปิดเทเรียเห็นแล้ว
ครับผมอ่าคุณแม่ ใส่อธิบายน้ำอธิบาย
ว่ามันไม่แห้งมันถึง
แม่นบ่แห้งแม่นแห้งบ่นี่แม่นที่แห้ง
ว่าว่าน้ำว่าน้ำ
ใส่ข้าว
บ่พุ่นนะ
ใส่ข้าว
เอาผู้ช่วยอ่ะ ทุกคนน่ะคือ
อืม
ครับ
คือว่าคน
ใส่ข้าวเสร็จแล้วก็อ่าใส่กล้วยลงไปอ่าส่วนผสมมียังครับผมส่วนผสมแน่ๆบอกเลย
ใส่กล้วย
กล้วยข้าวเหนียว
ถ้วยกล้วยถั่วงา
กล้วยถั่วงาข้าวเหนียว
ใส่กะทิมะพร้าว
กะทิมะพร้าว
เกลือน้ำบอ
เกลืออีก
เกลือ
เอ้ยซื้อไหนพา
เกลือกะไทยพ่อหมอกับข้าว
น้ำมันพืชน้ำบอครับ
อืม
บ
บ่
่
แล้วตัดอยู่ข่าวขายหรอ นะ
น้ำมันมะพร้าว
มันเอาข้าวมันจะขึ้นกะทิ
สิใส่น้ำมันมะพร้าวครับผมเห็ด
อืม
หอม
นี่เขาผมไม่หรอก
กินวะใส่อันนี้ก่อนให้ลูกสีลงตัวหรอก
อ่า
ก็เอาอันนี้มาเนี่ยมา
อะไรอย่าง
ระว่างอันนี้ก่อน พ่อพ่อ ครับผม ครับผมสำหรับการ อ่าห่อมะพร้าวสูตร การมะพร้าวของพ่อบุญเลี้ยงสร้อยจิตร กับการห่อมะพร้าวใบตองกล้วยสูตรแม่ทองสีสร้อยจิตรก็ จบเพียงส่ำนี้นะครับเด้อก็อย่าลืมไปลองเฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดกินได้หรือเฮ็ดขายได้ครับผม ถ้ายังข้องใจสูตรจังไดก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับผม เราบ่หวงวิชาดอกเว้นแต่ว่าผู้ใดอยากเฮ็ดขายหั่นแหละครับผมเราเฮ็ดขายทุกขายจนเมื่อย
เมื่อนั้นอาจารย์สุรินทร์ยังบอกว่า
มีคน
ขอสูตรไป
อืม
สอนนักเรียนได้บ่
มีคน มีคนสืบสืบต่อ
ครูของนักเรียนอาจารย์นักเรียนนะมาก
โอ
สืบทอดยัง
มาจากอเม้ริกนี่แหละ
ดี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 
จะได้อะนะเอาสื่อเก่าไว้แต่เบิ่ง
ครับผมมื้อนี้ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับผมขอสวัสดีครับผมกับ อยู่ตรงหน้าครับผมมื้อนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับผม
มาเมื่อไรต้องแวะเอาข้าวต้มทุกวันเลย
ฝากติดตามผลงานด้วยครับเด้อ
อืม
สองคนคู่นั่นเอาข้าวจะเป็นกะทิ
สิใส่น้ำมันมะพร้าวครับผมเห็ด
หอม
นี่ครับผมเนาะ
กินวะใส่อันนี้ก่อนไอ้ลูกสีลงตัวหรอก ก็อันนี้มาเนี่ยมา
อะไรอย่าง
ระว่างอันนี้ก่อน พ่อพ่อ ครับผม ครับผมสำหรับการ อ่าห่อมะพร้าวสูตร การมะพร้าวของพ่อบุญเลี้ยงสร้อยจิตร กับการห่อมะพร้าวใบตองกล้วยสูตรแม่ทองสีสร้อยจิตรก็ จบเพียงส่ำนี้นะครับเด้อก็อย่าลืมไปลองเฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดกินได้หรือเฮ็ดขายได้ครับผม ถ้ายังข้องใจสูตรจังไดก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับผม เราบ่หวงวิชาดอกเว้นแต่ว่าผู้ใดอยากเฮ็ดขายหั่นแหละครับผมเราเฮ็ดขายทุกขายจนเมื่อย
เมื่อนั้นอาจารย์สุรินทร์ยังบอกว่า
มีคน
ขอสูตรไป
อืม
สอนนักเรียนได้บ่
มีคน มีคนสืบสืบต่อ
ครูของนักเรียนอาจารย์นักเรียนนะมาก
โอ
สืบทอดยัง
มาจากอเม้ริกนี่แหละ
ดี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 
จะได้อะนะเอาสื่อเก่าไว้แต่เบิ่ง
ครับผมมื้อนี้ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับผมขอสวัสดีครับผมกับ อยู่ตรงหน้าครับผมมื้อนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับผม
มาเมื่อไรต้องแวะเอาข้าวต้มทุกวันเลย
ฝากติดตามผลงานด้วยครับเด้อ
อืม
สองคนคู่